ที่ดินครับที่ดิน มหาประชาคมชาวป่าไม้และชาวอุทยานนะครับผมได้เรียนเชิญ ครับฝ่ายมั่นคงและ ทำงานร่วมกันครับ ผมเรียนสั้นๆ2ประเด็นครับ ปัญหาที่
ก็ขอเริ่มนะคะเปิดงานแถลงข่าวค่ะการเปิดยุทธการทวงคืน
ครับวันนี้เป็นต้นเป็นความร่วมมือกันทุกฝ่ายครับ คำที่สองครับ คำที่สามผมขออนุญาตว่า เราต้องครับต้องไปสุดท้ายก็ ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมรับผิดชอบกับเรื่องบูรณาการอะไรเนี่ยก็ต้องมีตั้งแก่ต้นน้ำกลางน้ำท้ายน้ำนะครับ ครับเจ้าที่ดินเนี่ยเกิน30วันเขาก็ต้องเสนอมาตามขั้นตอนครับทุกคนก็ต้องเป็นประโยชน์สุขของประชาชนครับเนี่ยผมกลับเรียนท่านอธิบดีเพื่อนๆนะครับนอกจากมีกระบวนการแล้วนะครับมีวิธีคิดแล้วครับ
รู้สึก ดีใจนะครับที่ท่านผู้ว่าออกหน้าแล้วก็มาดำเนินการในเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ การปฏิบัติเช่นนี้ต่อไปนะครับขอฝากไว้กับทุกๆท่านนะครับแล้วก็ทางทัพเรือ
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้มีความคืบหน้าเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งในโอกาสนี้ก็จะเห็นได้ว่านะการดำเนินการหลายๆรูปแบบไม่ว่า ทาง ลงโทษทางด้านการบริหารอย่างเช่น
เรียนว่า1 ปีที่ปปช.ภูเก็ตมาตั้งอยู่ที่ภูเก็ตมีคดีข้าราชการทุจริตอยู่ในมือจำนวนเพิ่งเริ่มมีการแจ้งความเมื่อ 2-3 ปีตั้งแต่ปี 5455 ที่ผ่าน
นี้นะครับมีทั้งหมด379แปลง 2,743 ไร่นะฮะ อาแอนรีสอร์ทนะฮะที่ของคุณแอนวิสุวงศ์ครับแล้วก็ของนางสุชาดาสังสุวรรณที่อยู่ข้างบน
อธิบายข้ามเวลาครับ
ในการพิสูจน์พิจารณาต่างๆอย่างกรณีอย่างประเภทเคสแบบนี้นะครับหรือในเขตอุทยานส่วนใหญ่เราก็จะผ่านกฎ 43
คือเป็นพื้นที่หลวงมันก็สู้หลวงไม่ได้นะครับแต่ถ้าเขามีสิทธิ มาก่อนและไม่ได้มีกฎหมายจำกัดสิทธิเขาเราก็ไม่สามารถ
เป็นการปฏิบัติตามกฎหมายทั้งนั้น สาเหตุที่มีปัญหาเนี่ยนะครับคือทุกหน่วยงานที่เอามาตรวจสอบร่วม
ไม่เกาะดินมันจะไม่อยู่นะ
มาจากส่วนกลางเป็นเจ้าที่
บอกไปแล้วสั่งไว้แล้วบอกว่า โต
นี่ไงก็ซื้อเพื่อให้ไปทะเลได้ไง
ใครซื้อฮะ
มันไม่ได้โดนปิด